ครับสบายดีพี่น้องบงป่ายเอ้ยไอ้ใส่ยิงกาวทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ของผมพอกับดุ่ยยูเซอร์มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตบาดค่ำ ไปไอ้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ วิธีเศร้าไห้เศร้าหน้าหอดยามหลังจากที่พายุฝนผ่านไปเนาะ ข้าวน้ำซ้ำป่าของเฮาก็เริ่มเหลืองแล้วว่าไงกันวิธีเศร้าหน้าเฮ้ยหรือว่าในเลิกอะ หอดยามเกี่ยวข้าวเลยได้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรถเกี่ยวข้าว ชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวไปนำกันครับผม นั่นแหละพี่น้องไอ้คู่มือนี่เกี่ยวข้าวมันไม่ได้คือตะกี้ได้เนาะนะ ตะกี้ก็เยอะคันว่าเกี่ยวข้าวกันนะว่านแน่จ้างแน่แล้วเพื่อก็ดี เกี่ยวแล้วก็มัดเนาะ เขาเรียกว่าโลกมันวิวัฒนาการเนาะโลกวัฒนาไปไกล คันเฮาละก้าวอยู่กับมองก้าวอยู่กับผี มันก็มีท่านเขาแหล้ว เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันมีได้ผู้เยอะเหมย เพื่อก็จะสบายไปนา มีได้ผู้มักทุกข์ หรือว่ามีคนมักทุกข์วะผู้ข้าวเอาแต่ว่ามันมีแม้นได้เพื่อก็มักสบายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ละความสบายของชาวไร่ชาวนาอ่า กะเกี้ยวก็เอารถมาเกี้ยวเออตะกี้เถอะเยอะก็เกี้ยวมือแล้ว เกี้ยวมือกะตะแล้วก็จักเตาะมัดเข้าแล้วแต่เก่าเนาะผู้เฒ่าโบราณพ่อแม่เขาว่า แต่พ่อแต่แม่เขาพาเอ็ดกัน ฮอดยามนี้ก็ จักตอมัดเข้าตาตอมัดเข้าแคมทางโอ้ยข่าวเปื้อน คู่มือนี่ก็มีแต่รถสีส้มนี่แล้วนะพี่น้องเอ้ย มันก็คือว่าเอาแหล้วเพื่อถามว่า อาจจะกลับไปเอ็ดแนวเก้าบ่ เจอหันคึดอยู่ แต่ว่าหางกายหันมีไหวเออมันสำคัญว่ามันเท่าเนาะคนเฮามันเท่าไปนา อ่าก็เยอะอันพักผ่อนแน่ก็เอ็ดอยู่ก็มีแม้นว่า อ่าละเอ็ดแบบอันกระดักกระดำคือตะเกาเออตะเก้าเนาะคือโบราณตะกี้ ลุ้นพอลุ้นแม่เฮาเอ็ดกระดักกระดำมาลีได้เออ เกี่ยวเข้านี่ก็พากัน เนาะ ตะกี้ลุ้นโบราณ ลุ้นพอลุ้นแม่เฮา มาณยุคปัจจุบันนี้ก็มีแล้วรถเกี่ยวเข้าเนี่ยนะ สีออกมาเป็นเม็ดเฮาก็แค่ไปตะเอาไปตะไปซะเอา เนาะ มันก็ มีเหมยปะเลอ ว่าง่ายๆก็ดีเนาะพี่น้อง มันก็มีเหมยปะเลอแต่คันว่าว่าเอ็ดแบบ พ่อแม่เฮาพาเอ็ด ถามว่าตะกี้เพิ่นคือยังเอ็ดได้เพิ่นมีเหมยบ่ตะกี้พ่อแม่เฮา ก็เหมยหั่นแหล้วมันหามีมีเนาะตอนนั้นมันยังมีได้มีรถเกี่ยวได้มันก็มีแค่รถ อ่ารถนวดก็พึ่งแล้วมามีเอาแล้วก็มาทีมรถนวดก็มาเป็นรถเกี่ยว เนาะ อ่ามันก็เป็นเรื่องปกติ แม่นบอกพี่น้อง วิวัฒนาการด้านการเกษตร มันก็ต้องเป็นแบบนี้ คันละเอ็ดทุกอยู่คือพ่อแม่เขาเอ็ดตะกี้โยมันก็มีไว้แล้ว ขนาดประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบอกรถดำนาเขาแห้งคักเนาะ เขาเอ็ดไห้เอ็ดนาเอ็ดไห้ใส่นาญี่ปุ่นเขาเอ็ดนารวยได้แต่คนไทยเอ็ดนาทุก <laughs> เนาะพี่น้องอันนี้ก็เว้าไปชื่อดอกว่าเนาะเว้าปันพี่น้องฟังเว้าปันแล้วก็มาถ่ายคลิปปันพี่น้องเบิ่งเนี่ย เขา ทงนี้หน้านี้หน้าตะดุยบ่มีแล้ว หน้ามู่หน้าพวกหน้ามู่หน้าคูอะไร หน้าสวเนาะ สวหรือว่าผู้สูงวัย คำว่าสวนี่คือผู้สูงวัยนะครับ <laughs> อ่าผู้สูงวัยนะ กะเกลกะคือว่าเอาอะไรเออ ถามว่าละมันโหเงาะแล้วแล้วมัน กลมเกี่ยวเขาอยู่แต่ว่าหน้าน่ะดำอยู่เด้เพิ่นดำเอาได้หน้านี่เป็นหน้าดำมีแม่นหน้าวานเพราะหน้าก็ไม่ได้ลงได้หลายเนาะเพิ่นว่าหน้าดำเล็กดำน้อยดำไหลดำเลิน เอ็ดพอได้กินเสื้อปะนะ อ่ามีแม่นว่าเอ็ดกระดักกระดำคือตะเก้าเอ็ดพอได้กินเสื้อปะ บรรยากาศรถเกี่ยวข้าวนะครับมื้อนี้ถ่ายปั่นพี่น้องเบิ้ง แล้วก็เว้าพื้นปั่นพี่น้องฟัง เว้าพื้นตะกี้เนาะตะพอตะแหม่เฮา อ่าแนวนี้แหละ โอ้ยตะกี้เธอเกี่ยวข้าวเอาเพื่อแต่แล้วเหอนึงอะเนาะอ่า แล้วปุ๊บนี่ก็ทิมเกี่ยวปุ๊บก็ โดดซักนาแล้วแหละ ไหลแมงมันมีแมนเพื่อดอก โดดซักนานี่ไม่ได้โดดเอ็นแนวอื่นได้โดดไหลแมงมันแม่นบอกตะกี้ เสื้ออันซิ่งนกคุ้มแหละเพิ่นว่าเนาะ เออเสื้อซิ่งนกคุ้มแหละ มีว่าเพิ่นว่าแล้วผู้ค้าก็ยังเคยซื้อ <laughs> แต่ง่อยคันหน้าเก็บแมงมันนี่โอ้ยกับผู้ค้าผู้หนึ่งแล้วอ่า คักร้ายแหละง่อยคันหน้าแล้ว เพื่อสุดหน้าก็แล้วไปง่อยคันหน้าเก็บแมงมันอ่า แนวคัก แต่มาตอนหลังนี้มันก็มีมีเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่า ถามว่ายาห้ามแมลงหลายบอกมีนี่มีได้บ้านผู้ค้าไม่มียาห้ามแมลงได้ แต่ว่าเอสเพอ มันยังคือไม่ได้เก็บแมงมัน เอาแมงมันมันบินมันบินมีไว้อันซ้ำรถเกลียวเออ มันก็เฮาไปในเพิงอะไรเฮาไปในรถอะไรไอ้บอก <coughs> การเฮาเกี่ยวมือเฮาก็ขอยตอมเนาะขอยตอมแมงมันมันกะ ขอยบินมาบินมามาฮอดข้างหน้ามันก็โดดจอดโดดจอดเธอเฮาได้คุบได้จับ โอ้ยรถเกี่ยวเนี่ยมันโดดท่านกับท่านโดดมีท่านกับเฮาเกิงเลย เฮาไปอยู่ในเขาอะไรตามที่เฮาไปเท่เนาะตอนเฮาไปเท่นี่มันก็เลยมีทั้งแมงมันทั้งตั๊กแตน มันเฮาไปในเกิงเบิดพี่น้องเลยเป็นแน่นั้น บรรยากาศ เป็นบรรยากาศบ้านๆพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปเก็บคลิปบรรยากาศเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำปั่นพี่น้องเบิ้ง หลังจากที่ ฟ้าฝนต้นละท่าเนาะ พายุพาเยอะเฮามาเยอะแยะมากมาย ทางหนังโทมกระโทมไปเนาะบ้านเฮากะวิถีชีวิตกะยั่งคือเก่า เปลี่ยนแปลงแค่ว่าเอารถส้มมาแค่นั้นเนาะ อ่าเฮาไม่ได้ใส่คนเกี่ยวคือตะกี้ไม่ได้ใส่คนเกี่ยวคือตรง อ่านับขึ้นหลังไปเมื่อสิบกว่าปีขึ้นหลัง ตอนนี้เฮาใช้รถแล้วนะครับก็เรียกว่าวิวัฒนาการด้านการเกษตร อ่าเพื่อก็มีเยอะเหมยเนาะ คือผู้ค้าเอาอะไร มีได้เยอะเหมยครับกว่านั้นได้เนาะเออ เอ็ดไฮเอ็ดหน้าเอ็ดพ่อได้อยู่ได้กินพ่อเพิ่นว่าเนี่ยเอ็ดหลายหลายเพิ่นว่า เอ็ดหลายบ่ค้าปุ๋ย เนาะ ขั้นปุ๋ยมีทองมันก็มีได้เด้อ่าเอ็ดไฮเอ็ดหน้าคู่มือนี่ ผู้เริ่มมีโง่มีควายหางยังได้มีโง่เอ้ยขี้โง่ขี้ควายเซอร์กะถือว่าประหยัดค่าปุ๋ยได้หลายเติบ อ่ามาเลี้ยงปุ๋ยแค่เล็กๆน้อยๆเข้ากับงาม แต่ขันผู้เลอมีมีโง่มีมีควายเนาะ กะมีมีได้อันปุ๋ยเนาะบอกง่ายก็ได้ซื้อแต่ปุ๋ยเคมี อ่ามันก็ละเป็นประมาณนี้ พี่น้องเนาะ เยอะเข้างามก็ต้องต้องได้ลงทุนลงทุนแหล้วเนาะลงทุนซื้อปุ๋ยแหละ อ่าถ่ายปั่นพี่น้องเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้กะโอเคเนาะพี่น้องยาวมาพอสมมาพาควรผู้ค้าก็ขออนุญาตบาดคำ อ่าจบคลิปลงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องไปทุกคนนะครับเนาะ อ่าที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์นะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศ อ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะหลังจากที่ อ่าฝนฟ้าก็ เศร้าเลยล่ะคือว่าซามือเสานี่นะกับเมื่อคืนนี้ ลมหนาวพัดวีวีโอ้มีฮอดปลาเข่งพี่น้องนี่นะไฮนา ลมหนาวพัดวีวีมาโอ้ คิดว่าเมิดฝนเลยล่ะสำหรับบ้านตะดุยเนาะแต่ทางอื่นก็มีหูจักเนาะแต่ทางวัดทางจังหวัดนครพนมเนาะหรือว่าอำเภอเรณูนคร สถานที่มองอยู่ของอีตาดุยฮั่นอ่าทรงนี้ เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกัน หลายๆเจ้าหลายๆคนเนาะครับเนาะ อ่าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยลูกค้ากระไทยเฮ้ยพี่น้องประมาณนี้เด้อ ยานคลิปมันยาวเกินไปนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆอีกรอบหนึ่ง ละเข้ากันยังหลายอยู่ดอก โอ้ แต่ว่า ถ่ายแค่เฮอนี่แหละเฮอพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ